ต้องบอกว่าอดีตนักชกชื่อดังค่ะออกมาเปิดใจทั้งน้ำตานะคะบอกว่าลูกเนี่ยสมองช้ากว่าอายุต้องมีการ drop เรียนกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะส่วนภรรยาเองเนี่ยก็ยังมาป่วยอีกนะคะเรียกได้ว่าคนคนนี้ค่ะหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะนั่นก็คือสมจิตรจงจอหอนะคะอดีตนักชกชื่อดังที่ล่าสุดตัวเขาเองค่ะมานั่งเล่าเรื่องราวชีวิตในรายการ Bread Boy ของหนุ่มบอยพิษณุค่ะบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมคะสมจิตเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงภรรยาอย่างคุณอุ๋มศศิธรด้วยที่ตอนนี้เนี่ยกำลังป่วยเป็นโรคพุ่มพวงหรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี นั่นแหละค่ะคือขณะที่ลูกชายคนโตของเขาเนี่ยอย่างน้องกำปั้นก็โตเร็วมากแต่สมองเนี่ยพัฒนาการช้านะคะคือช้ากว่าอายุจริงหลายปีเลยค่ะโดยก็เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกในรายการไหนว่ากำปั้นเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะแต่ ไอ คิว เนี่ยเขาเหมือนเด็กสิบกว่าขวบเลยเหมือนเด็กสมาธิสั้นเนี่ยเขาเรียนพูดภาษาได้เก่งนะแต่ว่าบวกลบคูณหารไม่ได้เลยสุดท้ายปีสามจะขึ้นปีสี่แล้วครูบอกว่าเรียนไม่ได้เพราะว่าสมองของน้องเนี่ยไปไม่ได้จริงๆก็เลยต้องมีการ drop นะคะส่วนภรรยาก็มาป่วยอีกลูกก็เป็นอย่างนี้เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วผมว่าผมคิดบวกนะว่ามันเออมันอาจจะดีก็ได้ถ้ากำปั้นเป็นเด็กธรรมดาในวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเขาอาจจะดื่มเหล้าอาจจะดูดบุหรี่ขับรถซิ่งขับมอเตอร์ไซค์แว้นแต่สมองเขาเป็นเด็กไงเขาก็เลยอยู่แบบว่าภาวะแบบเหมือนเด็กๆอะนะคะแต่อย่างไรก็ตามคือทุกคนรักเขาหมดเลยในสิ่งที่มันโชคร้ายเนี่ยกับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็คือโชคดีสำหรับผมส่วนหนึ่งนะสิ่งที่เจออยู่เนี่ยเราปรับมันยังไงมากกว่าเราจะอยู่กับมันยังไงอยู่กับครอบครัวที่เมียก็ป่วยลูกก็ได้เท่านี้เอาเป็นว่าเราคิดในแง่บวกดีกว่าเราคิดลบเนี่ยเราจะท้อแท้ทำงานก็จะไม่มีสมาธิสมาธิสำคัญที่สุดในการทำงานหากคิดถึงเรื่องที่มันทุกข์เนี่ยเราก็จะทำงานตรงนี้ไม่ได้เลยผมรู้สึกว่าโอเคงั้นเราพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีเรื่องอื่นมาทดแทนนะครับก็ไม่ได้เสียใจแล้วก็ไม่ได้เสียดายเลยที่เป็นแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่าถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีพลังใจเข้มแข็งมากจริงๆค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองเนี่ยต้องขอส่งกำลังใจให้กับคุณสมจิตด้วยค่ะ